โคตรใหญ่เลยกล้อง สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับผม ช่อง พีพีเจพาชมนะครับผม ก็ในรอบ หลายๆเดือนนะครับเพื่อนๆ คือแบบไม่ได้รีวิวไม่ได้ จับ วิดีโอ ไม่ได้จับกล้องถ่ายวิดีโอเลยครับทุกคน ก็วันนี้วันหยุด2วันครับ เข้าลานจอดครับ ก็ประมาณนี้ครับผมที่ลานจอดของบริษัท อาร์เจ นะครับ อาร์เจ โลจิสติกส์ ครับ ก็ขับรถนี้มาประมาณ4เดือนแล้วครับเพื่อนๆ นี่นะครับ รถผมขับนะครับผมรถประจำการส่วนตัวครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับทุกคน GZ 360 ครับการ์ดครับผม เมื่อวานล้างครับ ก็ เนาะรถป้ายแดงของบริษัทครับ <laughs> นี่ครับมี3คันในลานเขาบอก คน ทำงานประกันเขาบอกนะครับ อันนี้ก็หางของสามมิตรนะครับเพื่อนๆ กระทะเงาอยู่กระทะหนึ่งครับทุกคน นอกจากนั้นก็สนิมครับ ถ้า RV ก็โล่สนิมครับโล่สูงสุด <laughs> กระบะสามมิตรครับทุกคน สามเพาครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนพามาชมแบบ คร่าวๆนะครับเพื่อนๆถามว่ารถการ์ดวิ่งดีไหมครับบางคนเขาไม่ชอบนะรถการ์ดครับตั้งแต่ผมขึ้นรถการ์ดผมชอบนะครับเพื่อนๆคือแบบ มันยังไงอ่ะมันฟรีเครื่องนอนได้ครับทุกคน <laughs> มันดีประมาณนี้ครับ ถามว่าออกตัวแรงไหมออกตัวไม่แรงครับทุกคนออกตัวไม่แรงแต่ถ้ารถลอยอ่ะ รถลอยแล้วก็ ยืนพื้นเป็นร้อยได้ครับ80 90ครับ ก็แถวๆนี้น่าจะรถบ้านนี้แหละครับที่วิ่ง อันนี้ไม่ได้คุยไม่ได้บอกครับคือแบบพูดให้ฟังเฉยๆครับ ที่ขับมานะครับทุกคน นี่ก็รถเก่าจากเขาครับไม่รู้ผ่านมากี่มือแล้วครับเพื่อน ก็ผมขึ้นได้4 เดือนนะครับ ผมก็ภายในผมก็ ไม่มีอะไรนะผมก็ทำความสะอาด เป่า ผมก็เช็ดทำความสะอาดหมดนะ เมื่อวานผมก็ล้าง ทำความสะอาดตรงไหนพอทำได้ครับเพื่อนๆ เพราะรถมันหลายสิบปีแล้วครับทุกคน ไม่แต่งนะครับทุกคนรถบ้านนี้ ผมไม่แต่ง <laughs> แต่งหน่อยๆก็พอแล้วมันไม่มีเวลาครับเพื่อนๆ บริษัทถามว่าใหญ่ไหมใหญ่อยู่ครับ ลานจอดรถ รถบัสก็เยอะครับเพื่อน สแกนเนียก็เยอะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็เอารถไปจอดหน้าตึกครับพรุ่งนี้ก็วิ่งงานครับเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็ทำสีกระทะกันฝั่งนู้น ก็ทำสีกระทะกันครับก็แต่งครับผมรถแต่ง <laughs> คันนี้ยังไม่แต่งครับ บ้านนี้ก็ เป็นงานวน เยอะนะครับแต่เดือนนี้เนี่ย เดือนที่ผ่านมาเดือน กุมภาที่ผ่านมาครับก็ไม่ค่อยมีงานวนเท่าไหร่ครับทุกคน ไม่ค่อยมีงานวน ก็ได้นอนบ้างได้อะไรบ้างปกติก็จะไม่ค่อยได้นอนเต็มที่ครับเพื่อน รถเก่าจริงรถผมขับ คันแรกของบริษัทเลยครับทุกคน ป้ายแดง3คันนะครับ เนี่ยรอยชนมาครับบุบ ประกันยังไม่เคลมเลยนะ เขาไม่แจ้งประกันนะครับ หน้าบุบเนี่ย รอยชนมาครับ ร้าวหมดทุกทั้งคัน ร้าวหมด กระจกก็แตกนะครับ หัวโคตรแข็งครับคันนี้ทุกคน หัวแข็งมากครับเพื่อนๆ แข็งจริงอ่ะคือแบบธรรมดาอีซูมันต้องนิ่มนะ ผมขึ้นหลายๆคันครับเพื่อนๆ มันคันอื่นๆนะผมขึ้นมันนิ่ม อันนี้น่าจะเป็นกับโช้คเพราะดูยางครับเพื่อนๆยางไปหมดแล้ว ในยาง เขาจะเป็นคลื่นครับเพื่อน แต่มันจะกินข้างหนึ่ง ยังไม่ได้แจ้งทำนะครับทุกคน ยังไม่ได้แจ้งทำ ก็สภาพรถก๊าซก็ประมาณนี้ครับ ถามว่าบ้านนี้มีรถใหม่ไหมไม่มีครับผมไม่มีเลย คนเก่าออกคนนอกเข้าครับ <laughs> เขารับสอนฝึก ใครไม่มีประสบการณ์ใครขับไม่เป็นไม่มีใบขับขี่มาครับติดต่อฝั่งอาจารย์โชคครับเดี๋ยว วันหน้าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้เพื่อนๆดูครับ เพราะที่เขาสอนอยู่ฝั่งนู้น เมื่อวานเขาก็สอนอยู่ครับผมล้างรถอยู่ผมก็เลยไม่ได้ว่าจะถ่ายครับเมื่อวาน ก็เนี่ยเสียเขาจะอยู่ฝั่งนู้น ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนเดี๋ยววันหน้า ว่างๆเลยผมจะมารีวิวให้ดูไหม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไม่คลิปไม่ดังครับ <laughs> นานๆทำทีครับ ก็ขอฝาก ติดตาม ชมกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง พีพีเจ พาชม กราบขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม